สื่อการสอนวิชาความน่าจะเป็น เรื่อง ความน่าจะเป็นแบบทวินาม การแจกแจงแบบทวินาม คุณสมบัติของการทดลองแบบทวินาม หนึ่ง ประกอบด้วยการกระทำหรือการทดลองซ้ำๆกัน n ครั้ง สอง แต่ละครั้งของการกระทำหรือการทดลองมีผลสองอย่างคือ สำเร็จกับไม่สำเร็จ สาม ตลอดการกระทำหรือการทดลองความน่าจะเป็นของความสำเร็จ S เท่ากับ P และความน่าจะเป็นของความไม่สำเร็จ F เท่ากับ Q สี่ การกระทำหรือการทดลองแต่ละครั้งต้องเป็นอิสระจากกัน ฟังก์ชันการแจกแจงแบบทวินาม S แทนด้วยผลสำเร็จของการทดลองในแต่ละครั้ง แทนด้วยความน่าจะเป็น P F แทนผลที่ไม่สำเร็จของการทดลองในแต่ละครั้ง แทนด้วยความน่าจะเป็น Q Q เท่ากับ หนึ่ง ลบ P ถ้าทำการทดลองทั้งหมด n ครั้ง ผลการทดลองที่ประสบผลสำเร็จอาจเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง n ครั้ง ซึ่งจะใช้สัญลักษณ์ x แทนจำนวนครั้งที่สำเร็จ โดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ n และ n ลบ x คือจำนวนครั้งของการทดลองที่ไม่สำเร็จ S เท่ากับ x และ f เท่ากับ n ลบ x ถ้าทำการทดลอง n ครั้ง แล้วประสบผลสำเร็จ x ครั้ง จะได้ว่าความน่าจะเป็นของผลสำเร็จเท่ากับ p กำลัง x ถ้าทำการทดลอง n ครั้ง แล้วไม่ประสบผลสำเร็จ n ลบ x ครั้ง จะได้ว่าความน่าจะเป็นของความไม่สำเร็จเท่ากับ q กำลัง n ลบ x การทดลองทวินามจำนวน n ครั้ง ความน่าจะเป็นที่จะประสบความสำเร็จ k ครั้ง คือ c วงเล็บ nk p กำลัง k q กำลัง n ลบ k ตัวอย่างที่ หนึ่ง โยนลูกเต๋าหนึ่งลูกห้าครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มคู่จำนวนสามครั้ง จะได้ c วงเล็บห้า สาม p กำลังสาม q กำลังสอง เท่ากับหกคูณศูนย์จุดห้ากำลังสามคูณศูนย์จุดห้ากำลังสอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ดห้า ตัวอย่างที่สอง โยนลูกเต๋าหนึ่งลูกห้าครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มน้อยกว่าสองหรือเท่ากับสองจำนวนสามครั้ง จะได้ c วงเล็บห้า สาม p กำลังสาม q กำลังสอง เท่ากับหกคูณหนึ่งหารสามกำลังสามคูณด้วยสองหารสามกำลังสอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ด